สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตการใช้งาน ระบบเสียงภายในห้องเรียนนะครับผมซึ่งก่อนอื่นเรามาดูก่อนครับว่าภายในห้องเรียนมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับตัวที่สำคัญครับก็คือ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า power mixer ครับ power mixer ตัวที่สองตัวรับส่งสัญญาณ ไมค์ลอยครับ ตัวต่อไปครับ เป็นตัวส่งสัญญาณไมค์ลอยครับ และต่อไป ไมค์สายครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับคือแจ็คเสียงครับเอาไว้ต่อสัญญาณเสียงจากคอมพิวเตอร์หรือว่าจากสมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้นะครับการเปิดนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเช็คระบบไฟฟ้านะครับว่าเราเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ในส่วนของ ตัว รับสัญญาณไมค์ลอยนะครับ ให้เราเริ่มเปิดนะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาสำรวจที่ เครื่อง power mixer นะครับโดยนะครับ ให้เราดูในส่วนของปุ่มนะครับ ต่างๆเช่น mix นะครับ ก็คือไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนหนึ่งไมโครโฟนสองไมโครโฟนสามไมโครโฟนสี่แล้วก็ส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็คือเสียงจากอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ สองนะครับ โดยปุ่มพวกนี้นะครับ จะต้อง เอาเสียงลงให้หมดนะครับก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ ต้องเอาลงให้หมดนะครับต้องสังเกตนะครับถ้ามีปุ่มไหนที่เปิดค้างอยู่นะครับต้องลดลงให้หมดนะครับ ต่อไป Master ครับปุ่มนี้เช่นกันครับ ก็สังเกตเหมือนกันครับ ให้ปุ่มนะครับที่จะมีจุดสีแดงนะครับตรงนี้ ให้ลงให้สุดนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับสองตัวนี้ไม่ต้องนะครับไม่ต้องปรับนะครับเพราะว่าเป็นการปรับความถี่เสียงแหลมเสียงทุ้มนั่นเองนะครับ ต่อไปครับที่สำคัญคือปุ่ม power ครับตัวนี้ จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ เราก็ควรสำรวจด้วยนะครับว่า ในขณะนั้นมันปิดหรือเปิดอยู่นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กเราจะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราเปิดไว้อยู่นะครับเมื่อเราเปิดปลั๊กหรือเสียบปลั๊กมันจะทำให้ไฟจ่ายเข้าระบบทันที อาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับฉะนั้นก็ควรระวังนะครับ อ่าเมื่อเราเปิดนะครับเรามาดูในส่วนเช็คในส่วนของปุ่มวอลลุ่มต่างๆครับว่าเอาลง ให้สุดแล้วนะครับ แล้วก็เราเปิดไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วก็ไปกดที่ปุ่ม power ครับ ในระหว่างที่เรากดเปิดนะครับจะให้เราสังเกตตรงปุ่มนี้นะครับตรงไฟตัวนี้นะครับ ลองสังเกตนะครับ เห็นนะครับไฟจะกระพริบครับ สังเกตนะครับ มันจะกระพริบสักประมาณ สอง วินะครับ แล้วก็ไฟจะหยุดนิ่งนะครับ อันนี้เป็นสถานะแสดงว่าเครื่องเราพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เพราะว่าบางทีสมมตินะครับผมปิดก่อน เมื่อเราเปิดใช้งานนะครับ เปิดมาปุ๊บ ถ้าเราไม่รอให้ไฟกระพริบนะครับ แล้วเรามาเปิดนะครับ เร่งเสียงต่างๆนะครับ เครื่องอาจจะมีการเสียหายได้นะครับ เนื่องจากเครื่องยังไม่พร้อมที่จะทำงานจริงๆนะครับ ทั้งนั้น ฉะนั้นนะครับเราก็ต้องรอให้ไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟ on ตัวนี้หรือ วี ยู ตัวนี้นะครับ ให้มันหยุดกระพริบซะก่อนนะครับ จึงจะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของการปรับนะครับ เมื่อเราจะใช้งานนะครับ ให้มาที่ปุ่ม Master นะครับ อันนี้จะปรับไว้ที่ประมาณหมายเลขสามนะครับ เนื่องจากลองทดสอบมาก่อนหน้านี้นะครับ เสียงดังมากนะครับ ก็ปรับไว้ที่ปุ่มหมายเลขสามนะครับ จากนั้นให้เลือกเปิดในช่องสัญญาณที่เราจะใช้อย่างเช่น ตัวแรกนะครับ ช่องแรกผมได้ต่อเป็นไมโครโฟนไร้สายครับ คือตัวข้างบนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูใน channel ครับว่าเราใช้ channel ด้านซ้ายนะครับ channel A หรือ B นะครับ เราก็ควรปรับนะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ระดับเสียงพอเหมาะนะครับ เอาไว้ที่ตำแหน่งประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะครับ เอาไว้ที่ตำแหน่ง สิบนาฬิกานะครับ จากนั้นนะครับ สมมติถ้าเราจะใช้ไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นตัวไร้สายนะครับ ก็จะอยู่ตัวแรกนะครับ mic วันนะครับ ให้เรามาที่นะครับตัวส่งสัญญาณไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ครับ ทีนี้วิธีใช้ที่ถูกต้องครับ เราจะต้องมีการทดสอบเสียงนะครับ โดยการพูดซะก่อนนะครับ พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆปรับตัวนี้ขึ้นนะครับ พูดไปด้วยค่อยๆปรับขึ้นนะครับ จะได้รู้ว่าเสียงระดับไหนที่พอดีนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมีการทดเร่งเสียงขึ้นแล้วค่อยทดสอบทีหลังนะครับ มันบางทีอาจจะมีเสียงดังเกินไปนะครับ ฉะนั้นให้เราพูดแล้วก็ค่อยปรับเสียงขึ้นนะครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ ทดสอบ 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 เช็ค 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 ทดสอบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือถ้ากรณีต่อไปเราไม่ใช้นะครับ สมมติเราไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้เราก็ลดเสียงลงครับ เมื่อไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วลดเสียงลงนะครับ เช่นกันนะครับ ในกรณีหลังก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับ คือกรณีนี้เราจะใช้แค่เฉพาะไมค์สายเท่านั้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องนี้เลยนะครับ ทีนี้ไปในส่วนที่สองครับ ตัวที่สอง มิกสองตัวนี้เป็นไมค์สายครับ ก็ทำเช่นกันครับ มาที่นะครับ ตัวที่เป็นไมค์สายครับ กดสวิตช์เปิดครับ จากนั้นให้นะครับใช้เสียงพูดนะครับทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยปรับระดับเสียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนได้ระดับเสียงที่พอเหมาะนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ ทดสอบ หนึ่ง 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 สอง ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็ ปิดนะครับ ลดเสียงลงนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปครับ ช่องอื่นๆนะครับ อย่างเช่น นะครับ ช่องสัญญาณเสียงที่มาจาก คอมพิวเตอร์หรือนะครับ จากอุปกรณ์แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนนะครับ จะต่อไว้ที่ช่องนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ โดยนะครับ เราจะเชื่อมต่อกับสายนะครับ แจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร ตรงนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนนะครับ เราไม่ควร นะครับเปิดเสียงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ เวลาเราเสียบสัญญาณเข้าไปมันจะเกิดการช็อตนะครับ จะทำให้ลำโพงเสียหายได้นะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเสียบ หรือจะถอดสายนะครับ ตัวนี้ออก เราไม่ควรเร่งเสียงขึ้นนะครับ ควรปิดเสียงให้สุดซะก่อนนะครับ คือสมมติอันนี้ผมเสียบนะครับ เสียบกับอุปกรณ์ไว้นะครับ จากนั้นเราค่อยมาเร่งเสียงครับ เร่งเสียงขึ้นไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะถอดครับ เราก็ลดเสียงลงไปก่อน ลดเสียงลงให้สุด แล้วก็สามารถถอด สายได้อย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้คือการใช้อุปกรณ์ เสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จนะครับ เราก็จะทำการปิดเครื่องนะครับ ก็เช่นกันครับ เราจะต้องเช็คว่าสัญญาณทุกช่องที่เราใช้ไปนะครับ เราต้องลดเสียงลงให้หมดนะครับ ตัวนี้ถ้าเราใช้ก็เอาลงให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เอาลงให้หมดนะครับ ส่วนช่องอื่นที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อเราก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับขึ้นนะครับ ให้ปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีสัญญาณรบกวนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับ ตัวไหนที่เราไม่ได้ต่อสัญญาณหรือใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรานะครับปิดสัญญาณเสียง ฝั่งนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว master นะครับ ก็คือตัวเสียงหลักนะครับ ให้ลดเสียงลงครับ ให้สุดเลยครับผม จากนั้นกดที่ปุ่มสวิตช์นะครับ ปิดนะครับ จากนั้นก็มาปิดที่เครื่องรับสัญญาณ ไมค์ลอยครับ ก็ หลังจากนั้นก็ค่อยปิดสวิตช์ปลั๊กไฟต่างๆออกไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สำหรับการสาธิตการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม